ลูกศิษย์น้องเลอ่ะเขาให้มาจ้ะ ของฝาก ของฝากมาจ้ะแต่ไม่รู้ไม่รู้เขาอยู่จังหวัดอะไร แต่เหมือนเหมือนหมูยออุบลเลย สงสัยเขาอยู่อุบลแน่ๆเลย <laughs> อยู่อุบลเหมือนบ้านแม่บาหรือเปล่าเขามาฝากน้องเล นักเรียนเอามาฝากน้องเลสองอันจ้ะทุกคน มาดูก่อนว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเขาอยากกินทอดแม่บาก็เดี๋ยวจะมาหั่นทอดจ้ะทุกคน เดี๋ยวดูข้างในก่อนจ้ะ แกะดูด้านในก่อนว่าจะเป็นยังไง จ้ะทุกคนเราลุ้นด้วยกันเนาะ ว่าจะมีแต่อันนี้หรือเปล่า ใบตองหรือเปล่า โอ้ใบตองหนา <laughs> นี่จ้ะ นี่ด้านใน ก็ก็ใหญ่อยู่จ้ะทุกคน แต่หอมใบตองมากเลย ไก่อันนึง แล้วก็หั่นไปทอดจ้ะ หมูยอหมูยอน่าจะเป็นหมูยออุบลนะทุกคนเนาะ อืมนี่จ้ะอีกอันหนึ่งจ้า เดี๋ยวหั่นไปทอดจ้ะทุกคน พริกไทยเยอะๆหั่นเฉียงๆนี่จะหั่นแบบนี้ไปทอด ครั้งที่แล้วยำใช่ป่ะยำหมูยอ <laughs> ใส่วุ้นเส้นแล้วก็ใส่ อ่าใส่ไข่ดาว แค่นี้เอาไปทอดจ้ะทุกคน มีทั้งสองชิ้นแม่วาก็อยากกินยำนะทุกคน เดี๋ยวทอดให้เลยอันหนึ่งแล้วแม่วาจะไปยำใส่วุ้นเส้นกินดีกว่า นี่จ้ะทุกคน หนึ่งก็ได้เยอะอยู่นะแต่ทอดทองใส่ทอดอันเดียวอีกอันหนึ่งแม่วาจะไปยำด้วยทุกคนจ้ะ แม่วาทอดให้ดูแต่ยำไม่ได้ยำให้ดูเพราะว่าครั้งที่แล้วเพิ่งยำไป <laughs> จะยำกิน จ้ะ แล้วอีกอันหนึ่งไม่จะไม่ว่าจะหั่นหั่นชิ้นเล็กๆไม่ว่าจะไป ยำจ้ะทุกคน อืม ยำใส่วุ้นเส้นจ้ะ แต่เที่ยวนี้ไม่ใส่ไข่ดาวแต่ยำใส่วุ้นเส้นเฉยๆ ไปทุกคนเดี๋ยวไปทอดหมูยอกันจ้า ทุกคนน้ำมันน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวแม่วาก็เอาหมูยอลงก่อนจ้ะทุกคน เริ่มร้อนแล้วน้ำมัน หมูยอลงก่อนเทไปเลยจ้ะทุกคน กระเด็นน่าดู <laughs> เวลาไม่ลืมใส่แป้งเลยแต่ทุกคนถ้าใส่แป้งก็จะไม่กระเด็นหน้า ไม่ใส่แป้งกรอบมันคงจะดีเนาะแม่วาไม่ได้ใส่แป้งกรอบ ไฟน่าจะแรงไปเดี๋ยวแม่วาเอาไฟลงก่อนทุกคน ไฟจะแรงไปมันจะไหม้ก่อน น่าจะเอาไฟอ่อนถึงกลางจ้ะทุกคน ไฟอ่อนเกินไปเขาก็อมน้ำมันเนาะต้องเอาขึ้นอีกหน่อยนึง เตรียมจะได้แล้วจ้ะทุกคนจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ หอมน่าอร่อยมากจ้ะทุกคนพริกไทย ทอดทอดไปหนึ่งเส้นแต่อีกเส้นหนึ่งเดี๋ยวว่ายำจ้ะทุกคน ทอดง่ายๆจ้ะ <laughs> เดี๋ยวแม่วาไปเอากระดาษซับมันมาวางก่อน แต่ทุกคนเดี๋ยวเอาขึ้นนะจ้ะได้แล้ว เริ่มเกรียมแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ แม่วาขึ้นก่อน จ้ะ เดี๋ยวไปเอากระดาษซับมันมารองจ้ะ ดู ขึ้นได้แล้ว เกรียมแล้ว จ้ะทุกคน ได้เยอะอยู่นะหรือว่ามันพองจ้ะทุกคนเวลาโดนน้ำร้อนเนาะก็จะพองขึ้นมาจ้ะ จ้ะได้แล้วเสร็จแล้วจ้า จ้าเพื่อนๆทุกคนทอดเสร็จแล้วจ้ะกรอบดีมากจ้ะทุกคนจ้ากรอบมากๆจ้าน้องเดย์ก็ชอบกินอย่างนี้ทุกคนชอบกรอบๆทอดให้เลยจ้าทุกคน มากินด้วยกันจ้า